สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านคะ วันนี้เจอกันนะคะใน เนื้อหาการทำอาหารเสริมให้น้องวัวค่ะ ในช่วงนี้ก็หญ้ารอเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์นะคะหญ้าไม่แตกกอเพราะว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ หญ้าหายากนะคะทุกท่าน วันนี้เก๋ก็เลย แนะนำ สูตรอาหารเสริมของเก๋นะคะ นี่ค่ะ สี่อย่างนี้ค่ะช่วยให้วัวเรา แข็งแรงนะคะแล้วก็อ้วนไม่ขาดสารอาหารค่ะทุกท่านค่ะ อย่างแรกก็คือข้าวนะคะพี่น้องเก๋เคยพาพี่น้องต้มข้าวให้วัวทานแล้วครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เก๋ไม่บอกวิธีอีกนะคะ เพราะว่าได้เคยบอกวิธีต้มข้าวไปแล้วก็คือต้มข้าวที่เหลือกินนะคะเป็นข้าวเหนียว ต้มใส่เกลือนิดนึงค่ะให้แตกนะคะ ให้เม็ดแตกประมาณนี้ค่ะ วัวจะได้ไม่ท้องผูกนะคะใส่เกลือด้วยค่ะ อันที่หนึ่งค่ะอันที่สองก็คือนี่ค่ะตัวนี้สารอาหารดีเยี่ยมนะคะ รำข้าวค่ะ อันนี้จะช่วยให้ พี่น้อง บำรุงวัวได้เป็นอย่างดีค่ะรำนะคะ ให้อ้วนนะคะแล้วก็มีวิตามินเยอะนะคะ อันที่สองอันที่สามค่ะก็คือกล้วยน้ำว้าค่ะพี่น้องอันนี้เป็นกล้วยจากสวน นะคะ ไม่ได้ซื้อค่ะ ตัวนี้ก็เป็นต้นกล้วยนั่นเองนะคะ สี่อย่างนี้ค่ะที่เก๋จะพาพี่น้องทำในวันนี้ค่ะเก๋ก็ได้ทำให้วัวกินทุกวันนะคะในช่วงที่เราขาดแคลนหญ้านะคะปลายฝนต้นหนาวค่ะหญ้าหายากนะคะพี่น้อง ลองทำดูนะคะเราก็ได้ข้าวต้มมานะคะ เราก็ เอา มาผสมกันค่ะ รำนะคะ ถ้าพี่น้องไม่มีเยอะนะคะของเก๋มีโรงสีนะคะ ก็ใช้รำเยอะนิดนึงนะคะตัวนี้ทำให้วัวอ้วนดีนะคะเก๋ก็ ใช้2ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ2ถ้วย นี่พี่น้อง หลังจากนั้นก็ ให้พี่น้องเติมน้ำนิดนึงค่ะ เติมน้ำนะคะ อันนี้คือจะช่วยให้วัวอ้วนดีมากเลยนะคะพี่น้องมีแร่ธาตุเยอะแยะนะคะในรำมีไขมันค่ะ มีทั้งไขมันมีโปรตีนนะคะ มีแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมายค่ะ อันนี้พี่น้องก็น้ำก็ประมาณเอานะคะให้พี่น้องดูว่า ความเหลวนะคะถ้าข้นเกินไปวัวก็จะกินยาก ถ้าทำให้เหลวๆนิดนึง มันก็จะกินง่ายกว่านะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะเอาน้ำเพิ่มเติมอีกนิดนึงเพราะว่าเราจะมีต้นกล้วยมาใส่อีกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอเคก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ หลังจากนั้นค่ะใช้กล้วยน้ำว้านะคะ อันนี้กล้วยเก๋ก็มีเยอะนะคะปลูกเองนี่ใส่เยอะๆเลย ตัวกล้วย จะมี ในเปลือก กล้วยก็จะ มีสารอาหารที่เยอะนะคะตัวนี้เราไม่ทิ้งค่ะแล้วก็กล้วยก็จะมีรสหวานแล้วก็มีวิตามินอยู่ในตัวนะคะซึ่งทำให้ ความหวานของกล้วย ทำให้วัวนะคะทานต้นกล้วยได้ง่ายขึ้นเพราะว่ากล้วย ต้นกล้วยมีรสฝาดนะคะ เราก็มาเพิ่ม ลูกสุกใส่ลงไปก็จะทำให้ไปตัดกับความฝาดของลำต้นนะคะ ก็จะทำให้วัวกินง่ายพี่น้อง นี่ค่ะ ต้องขยันนิดนึงนะคะช่วงนี้พี่น้องคะเพราะว่าหญ้าเราหายากนะคะ หญ้าที่ปลูกก็รอเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ ออก รวงออกช่อดอกค่ะ ก็ไม่ค่อยแตกกอเท่าไหร่ เราก็ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ ถ้าพี่น้องว่าวิธีนี้ยุ่งยากนะคะขี้เกียจผสมพี่น้องให้กินแยกกันได้นะคะ ให้กินแยกได้ค่ะ กินแต่ข้าวกินแต่รำหรือกินแต่กล้วยสุก หรือจะเป็นกินเฉพาะต้นกล้วยก็ได้ค่ะพี่น้อง ไม่ต้องมาทำให้ยุ่งยากนะคะผสมให้ยุ่งยาก แต่ถ้าเราผสมแบบนี้ วัวก็จะทานง่ายขึ้นนะคะ กินทีเดียวครั้งเดียวจบเลยนะคะ ได้สารอาหาร 3-4 ตัวนะคะ นี่ค่ะ ได้อาหาร4ตัวในครั้งเดียว ถ้าพี่น้องไม่มีเวลาหรือว่า ขี้เกียจทำขี้เกียจปรุง พี่น้องก็ เอาให้กินทีละอย่างได้นะคะโยน หมากกล้วยให้กินวัวก็จะ กิน เคี้ยวกรุบๆเลยค่ะพี่น้อง ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากนะคะ นี่ โอเคนี่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะอาหารเสริมสำหรับน้องวัวเราวันนี้ค่ะตัวนี้ก็ ทานได้2ตัวนะคะนี่ ไม่ให้กินเยอะนะคะ เดี๋ยวท้องจะอืดเพราะว่ามีข้าวเหนียวค่ะ เดี๋ยวท้องผูกค่ะพี่น้อง อันนี้คือได้2ตัวนะคะเราแบ่งเป็น2ตัวนี่ค่ะ เก๋ลืมบอกนะคะสัดส่วนค่ะสัดส่วนเมื่อกี้คือ ข้าวต้ม2ถ้วยนะคะ2ถ้วยแกงนี่ค่ะพี่น้องเก๋ลืมบอกอัตราสัดส่วนนะคะเครื่องปรุง ก็คือ ถ้วย แกงธรรมดานี่ค่ะ ข้าว2ถ้วยแล้วก็ลำ2ถ้วยนะคะที่เก๋ใส่เมื่อกี้นะคะ ส่วนกล้วยน้ำว้าก็ใส่พอประมาณนะคะ ของเก๋นั่นมีเยอะก็เลยใส่เยอะเราอาจจะใส่ 4-5 ลูกก็ได้ นะคะเพราะให้มีรสหวานค่ะส่วนต้นกล้วยที่เก๋ใส่ของเก๋ ตอนนี้ก็เริ่มตัดให้วัวกินเยอะก็ไม่ค่อยมีต้นกล้วยแล้วนะคะก็เลยให้น้อยถ้าพี่น้องมีต้นกล้วยเยอะใส่เยอะเลยนะคะ ตัวลำ กับตัวกล้วยสุก จะเป็นตัวทำให้ น้องวัว ไปช่วยชูรสนะคะต้นกล้วยให้น้องวัวกิน ง่ายขึ้นค่ะพี่น้อง ต้นกล้วยนี้สำคัญมากในช่วงที่ขาดแคลนหญ้าค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเราก็เรียบร้อยเราเอาไปลองให้น้องวัวกินกันดูค่ะว่าจะกินดีหรือไม่ค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็มาถึงคอกวัวแล้วนะคะ พี่น้องลองดูค่ะ นี่ค่ะ น้องวัวกิน อย่างอร่อยเลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ วัวบางตัวอาจจะไม่กินต้นกล้วยนะคะ ให้พี่น้องลองเอารำผสมค่ะ น้องวัวก็จะกินง่ายขึ้นนะคะหรือว่าเอาเป็นกล้วยสุกนะคะ กล้วยสุกผสมเขาก็จะตัดรสฝาดของต้นกล้วยก็จะทำให้ทานได้ง่ายขึ้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไม่ใช่กินแค่ตัวเดียวนะคะเรามีอีกตัวให้พี่น้องชมค่ะเราไปดูตัวที่สองกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ ตัวที่สองของเรานะคะ ก็กินอย่างอร่อยอร่อยเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่พี่น้องคะ กินอย่างอร่อยเลย ตอนนี้ก็ยุงค่ะยุงเริ่มมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ แมลงวันค่ะก็กวนใจนิดนึงนะคะ เรามาดูฝั่งตัวนี้กันดูนะคะ ตัวนี้กินเกลี้ยงแล้วพี่น้อง ตัวแรกกินเกลี้ยงไปหมดแล้วนะคะนี่ พี่น้องดูนะคะ ไม่ได้เททิ้งแต่อย่างใดนะคะ น้องวัวกินหมดทุกอย่างเลยค่ะ ต้นกล้วยลำกล้วยสุกนะคะแล้วก็ข้าว เกลี้ยงกะละมังเรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝาก เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ฝาก ให้พี่น้องได้ทดลองทำดูค่ะ น้องวัวของเก๋นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้ผอมเลยนะคะ ก็ยัง คงสภาพเดิมค่ะ อ้วนเท่าเดิมนะคะ กับ ช่วงฤดู ฝนกับช่วงฤดูหนาวค่ะ ยังไม่เห็นข้อแตกต่างนะคะ เก๋ก็ใช้ รำข้าว ข้าวต้มนะคะ แล้วก็ต้นกล้วย แล้วก็กล้วยสุกค่ะ เป็นอาหารเสริมให้กับน้องวัวค่ะ พี่น้องคะ ก็จะ เห็นตามภาพนี้นะคะ พี่น้องก็ลองทำดูค่ะ วันนี้ก็ขอฝากเล็กๆน้อยๆไว้นะคะ แต่เพียงเท่านี้ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากติดตามผลงานเช่นเดิมค่ะ พี่น้องคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ